ค่ะ
ถามทำไมบ้าน จะขึ้นนักข่าวสัมภาษณ์
ให้เตรียมมาแล้วนะ
ตื่น
ลืมหมดเลย
ยังไงสดยังตื่น เดี๋ยวประวัติที่พูดเดี๋ยวเราที่ส่งให้ ถามคร่าวๆไปก่อน อะไรที่เราจะส่งให้
เจ้าประวัติบ่ได้หลวงพ่อเกิดวันที่เท่าไหร่วันที่บอก
หลวงพ่อช่วยถามให้แล้วนะ โอ้ย
เกิดวัน พฤหัสบดีที่8เดือนมิถุนายนเวลาเที่ยงตรง 2514 จบป.6 จากโรงเรียน คำเหมือแก้ววิทยาคมโรงเรียนบ้านคำเหมือแก้ววิทยาคม ตำบลคำเหมือแก้วอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ หลังจากจบป.6 แล้วก็เข้าบวชเรียนสามเณรไปถึง4 ปีกว่า เรื่องจบป.ท.ก็จบเรื่องจบ นักธรรมเอกก็จบจบป.ท.ก็จบแต่ว่าบ่บอก อันนี้บ่บอกป.ท.ป.ท.ใดก็สั่งมัน หมายถึงว่ามาเรียนธรรม ประโยค6ได้รับประโยค8ไม่เข้าไปรับ ได้เอ่นว่า แต่ว่าเรื่องสอบได้ไหมได้ แต่ว่าบ่เข้าไปรับใบประกาศซื่อๆทิ่มเลย แล้วก็สึกออกไปมีลูกมีเมียเป็นธรรมดา แล้วก็มีหลายคนสอบ เป็นชุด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  จนเกิดความละลายอย่างหลังจากสึกออกไปแล้ว ปฏิบัติธรรมบ่ขาด ไปปฏิบัติ หลวงพ่อฤาษีลิงดำมั่งในช่วงพ.ศ. 2532 33ไปแค่เดือนละครั้ง เพื่อไปกับหลวงปู่โต๊ะมั่งหลวงปู่ดูมั่ง คือบ่ถิ่มธรรมะจักครั้ง แล้วก็เรียนรู้ธรรมะหลายๆอย่างจากหลวงปู่หลวงตาศึกษาประวัติหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา พ่อแม่ครูอาจารย์ไล่มาจนถึงว่า เข้าไปปฏิบัติเป็นประจำอยู่กับวัดป่าบ้านตาด หมายถึงหลวงตาบัว ตั้งแต่ ถ้าสิเว้าว่าวัดป่าบ้านตาดมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องยังไงก็หมายถึงว่า ในญาติๆเป็นญาติกัน พ่อใหญ่พ่อของแม่ เป็นน้องหลวงตาหลวงพ่อนี่เป็นหลานแม่เป็นเหลน ก็คือเขาออกมาตลอดแต่ว่าท่านได้ลึกซึ้งโดยธรรมะ ปานใดจนกว่าเข้าไปในพ.ศ. 44 2544 เริ่มเข้าไปอยู่ประจำเดือนละอาทิตย์ ก็ค่อยอยู่ไปเรื่อยอยู่ไปเรื่อยจนได้ความลึกซึ้งในธรรมะมาหลายๆอย่าง ฝึกออกฝึกหัดปฏิบัติ ไปเรื่อยๆนั่นแหละ จนถึงว่าทำประปาช่วยชาติ ซึมซับ ธรรมะจากหลวงตา ได้ที่สุดก็จากหลวงตาบัวนั่นแหละ เป็นธรรมะที่สุด อันอื่นๆที่จริงเฮาก็เรียนมาก่อนเฮาก็ได้มาก่อนแต่ว่านั่นเป็นแค่ภาคการเรียนภาคการจำ ภาคการจำแต่ว่า ความลึกซึ้งความละเอียดในการปฏิบัติจริงๆได้จากหลวงตา หลวงตาบัว เข้าป่าเข้าดงแก้ปัญหาเห็นผีเห็นสางนางไม้เทวดาอินทร์พรหม อันนั้นอันนี้เมืองบางบทลับแลแก้ด้วยวิธีใดวิธีใดหลวงตาแนะนำสั่งสอนให้เบิด จนถึงที่สุดหลวงตาตาย จังบวช นี่คือแบบบวช แทรกซึมมาจนถึงหลวงตาเพิ่น ตายน่ะพ.ศ. 2554หลวงตาตายแล้วก็ บวชจากมหานิกายก่อน ธุดงค์มานี่มาเรื่อยนี่มาญัตติใหม่มาเป็นธรรมยุตก่อน บวชธรรมยุตได้8 ปี ได้8 ปีกะ เอาเฉพาะธรรมยุตโลด8 ปี ถ้าบวกกับนั้นมันก็10 กว่าพุ่นแล้วเอาแค่8พอ เอาตามปัจจุบัน อันนั้นแหละ ในการ เทศนาสั่งสอนธรรม ก็แบบนี้แหละจะสิวางใด แต่ว่าอานาปานสติเป็นหลัก เป็นหลักในการแสดงธรรมในการสั่งสอนแนะนำ คือหลักของอานาปานสติหรือสติปัฏฐานสี่มีหลักเดียวเท่านี้ นอกนั้นเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนผ่านพบมาแล้วก็แก้ความเข้าใจผิดแก้ความเข้าใจถูกแก้ความเห็นแก้ หลายๆอย่าง นั่นแหละประวัติคร่าวๆก็ดี
บัดนี้ลีลาภาษาลีลาการเทศน์นี่ได้จากหลวงตาบัวบ่ครับหรือ
ถอดวิญญาณมาจากหันแหละ <laughs> เรียกว่าถอดจิตวิญญาณมาจากหันเลย เพียงแต่ว่าเฮาบ่ใส่ภาษาภาคกลางมันสิคือเบิดทุกอย่างแต่ใส่ภาคกลาง อันเลยใส่เอาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเฮา
อีสานเจ้าของ
ถ้าใส่ภาคกลางมันสิเป็น มันก็เหมือนกับถอดแบบเบิดทุกแบบเลย ก็ลองเทศภาคกลางเบิ่งแล้วโอ้โหก็คือหลวงตาคักแท้ ก็เลยเศร้าเอาภาษานี่แหละวะ
อาเอกมีอะไรจะถาม สอบยังกันข้างในรถ
สอบก็ยังหลวงตา ตอบมาเบิดแล้ว ถามคำถามเดียวแล้ว
เพิ่นได้ ได้ยินเบิดละติ
เออคน <laughs> ลูกไปเบิดแล้ว
ลีลาการเทศน์
ก็เหมือนเอาณตอนที่หลวงพ่อเป็นฆราวาสอยู่คือที่ไปอยู่วัดป่าบ้านตาดคือกับท่านบวช
บ่ทันบวชไม่ได้บวช
หลังจากที่หลวงตามาบอกว่าเรา
หลังจากหลวงตาตายแล้ว ทำโครงการประปาโสสากับหลวงตาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปทุกทิศทุกทางแล้วไปกับเพิ่นนั่นแหละ ทางบ่ได้บวช หลังจากหลวงตาบอกว่าถ้าพ่อตายแล้วลูกจึงบวชเด้อ ถ้าพ่อตายแล้วลูกจึงบวช แต่ว่าอย่าอยู่ที่นี่ ให้ไปอยู่ที่อื่นมันซ้ำกัน คือกัน <laughs> คือ หลายๆอย่างโพดดอกก็สิเว้าความละเอียดลึกซึ้งกับหลวงตา เอาคร่าวๆก็พอละ ที่เพิ่นสั่งสอน ทุกอย่างคือชีวิตเฮาได้มาจากหั้นซะ หลวงพ่อเนี่ยได้ชีวิตใหม่มาจากหลวงตา นอกนั้นก็อยู่ในนรกจักว่าล่ะ <laughs> ก็มาเริ่มมาเฮ็ดวัดอันนี้จังซี่หากก็ได้3 ปีนึงดอก สร้างวัด
ครับ ปีที่แล้วก็มาอยู่ครับ
นั่นแหละ
มานำปีแท็กซี่
ไปเขียนต่อเอาโลดรู้จักอยู่มันมาดูอยู่ แท็กซี่มันก็มาอยู่ประจำประจำอยู่
ครับ อันนี้
มีหยังอีก
อิหยังเป็นจุดเปลี่ยนให้หลวงพ่อ
ความตายหลวงพ่อเคยตายในตอนที่บ่ทันได้บวชนะ ถึง2 ครั้ง ความตายตอนนั้นรู้สึกว่า เริ่มฝึกหัดแต่เริ่มฝึกหัดมานิดหน่อยนั่นแหละ หลวงพ่อตายครั้งแรก 3-4 มื้อประมาณ4 วัน แล้วก็รู้สึกว่าไปอยู่ในมิติอันเป็นนรก ถูกเขา หลวงพ่อเป็นคน คือหาอยู่หากินใส่เบ็ด
ครับ
ใส่เหยื่อปลามั่งใส่เหยื่อเขียดมั่งใส่เหยื่อไส้เดือนมั่ง
ครับ
ตอนที่ตายลงไปนะก็ไปนั่งลงกินไส้เดือน ความรู้สึก แบบมันบ่อยากกินแต่ว่า มันเป็นเอาเองจนเข้าไปจับกินจับกินจับกินแล้วก็จนว่า มันเข้าไปนี่แตกออกจนหัวสมองระเบิดออกเท่าชีวิตไส้เดือนที่เฮ็ดมา แล้วก็ถูกต้มทั้งดิบเหมือนกับเฮาต้มปลาดิบต้มปลาบ่ได้ฆ่า ปลาในตอนนั้นมี6-7 โตผม7 โตนั่นแหละคือ7 โต ปลานี่ถูกขังไว้4-5 มื้อแล้วมันหิว เฮาเอาเครื่องปรุงลงไปทั้งเบิดเสียบกระทะซึ่งเป็นกระทะไฟฟ้าแต่เฮาบ่ได้ฆ่าเฮาเอาลงมันลงมันหิวมันก็กินกินกินแล้วก็ปิดไว้น้ำก็ค่อยๆเดือดตัวเองก็ถูกต้มอยู่นั่น7 ชีวิตคือกัน หมายถึงตัวเองถูกต้มความรู้สึกของปลาตอนมันเจ็บปวดกับความรู้สึกของเฮาเป็นทั้ง7 ชีวิตของเขานั่นแหละจังซี่ ก็ ลงไปในนรกหลายอย่างอยู่ดอกสิเว้าเบิดบ่เบิดง่ายดอกใน3มื้อนั่น แล้วก็หลวงตาแปลขึ้นมา ในนั่นคือหลวงตานี่แปลขึ้นมา ก็ขึ้นมา ครั้งที่หนึ่งตกนรกครั้งที่สองก็ตกคือเก่า <laughs> ครั้งที่สองก็ตกคือเก่า นี่แหละคือว่าจุดเปลี่ยนก็ดีครั้งที่สองก็คือว่าเขา มันใส่บ่ทันเบิดตอนนั้นมันลงไปใหม่ หมายถึงเฮาเอาเขียด ใส่เบ็ดนี่เฮาเกาะปากมันแนวใดก็สั่งเฮาต้องเป็นเขียดตัวนั้นเป็นเฮาเอง
ครับ
ก็ถือเกาะเขาว่าเกาะออกตามั่งเกาะออกหูมั่งเกาะออกปากเกาะหลังเกาะขาเกาะตีนมีเบิดเกาะ จนครบชีวิตนะมันเองนั่นแหละเท่าใดจำบ่ได้ล่ะมันเป็นหมื่นๆในตอนนั้น แต่ตอนที่เฮาถูกย่อนลงไปนั่นน่ะคือมันย่อนเราเองเด้บ่มีผู้ใดมาจับย่อนดอก
ครับ
ตอนที่มันเสียบมันก็เสียบเอาเองของมันนั่นแหละ เสียบเกาะปากสอดออกตาสิย่อนลงไปเป็นเขียดเป็นไข่เขียด
แม่น
แทนชีวิตเขียด ที่นี่ปลาที่มากินเฮาน่ะโอ้ยเป็นตาย้านเมียงนี่ แบบน่าเกลียดน่ากลัวมากเฮาคนมันย้านตายดิ้นหนีล่ะแล้วก็ฆ่าสายเบ็ด จนปลาตัวนั้นมาสวบ เป็นจุหันเท่าใดหลายร้อยชีวิต นั่นแหละจุดเปลี่ยนก็เลย แล้วก็ เฮ็ดด้วยความเมามันด้วยความสะใจบ่แม่นฆ่าเพื่อเป็นอาหารแต่เฮ็ดด้วยความสนุกสนานเมามัน พวกอัน คือจังเฮายิงขี้โกะ หรือเฮาเอา ทรมานสัตว์เพื่อความสนุกสนานแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าจิตใจของเขาย้านแบบนั้นเฮาก็ไปเป็นสิ่งนั้นเป็น จะเบิดพุ่นล่ะ แล้วก็จังว่าจนจุดเปลี่ยนครั้งที่สอง หลวงตาก็เอาขึ้นมาอีก นี่แหละจุดเปลี่ยนก็ดีแล้วก็เริ่มปฏิบัติขึ้นมาดีแน่ แล้วหลวงตาก็
หลวงตาเรา ลงไปเอาหลวงพ่อแบบใดครับ มา
แหวกลงไป
แบก
ลักษณะ คือเพิ่นก็สอนทั้งในนำสอนตอนเฮา ความรู้สึกเขาเป็นอย่างไรความสุขเฮาเป็นอย่างนั้น เขาเจ็บปวดอย่างไรเฮาก็เจ็บปวดอย่างนั้นนี่คือการถ่ายทอดความรู้สึกที่เฮาไปทรมานสัตว์เฮาบ่เข้าใจความเห็นแก่ตัวเพิ่นสอนความเห็นแก่ตัวของคนเฮาเฮ็ดได้ทุกอย่าง นี่แหละ เฉียดมันเจ็บปวดแบบใดเหมือนตัวเองเจ็บปวดแบบนี้ บางทีเฮาเหงื่อปลาเข็ง เกาะหลังมันเขาก็เกาะหลังเฮาคือกัน เฮาก็ว่ายน้ำเจ็บปวดนี่เจ็บตลอด เวลาปลามาเนี่ยหังเป็นตาย้านหมายถึงปลาใหญ่มากเลยแต่ว่าปลานรกมันธรรมดามันตาย้านกว่าอีกโอ้ยกากซากมา เฮาก็ดิ้นหนีล่ะ หนีก็หนีบ่ได้
แล้วเพื่อนสวบมาเบิดตัวสวบไปครึ่งนึงจังซี่นะขาเครื่อง
สวบเครื่องนึงก็มีสวบเฉพาะขาก็มี สวบเฉพาะขาก็ปวดอยู่หั่น เดี๋ยวตัวใหม่มาอีกสวบเอาคางครึ่งนึงก็มีสวบเอาเครื่องโตก็มีบ่ตายเด้เจ็บปวดอยู่หั่นเด้ ความเจ็บปวดในเมืองมนุษย์เฮาบ่เสียวดอก เฮาเอาเหล็ก ซี่เผาไฟแดงๆเสียบเจ้าของสอดยังบ่ทันได้เสียวซ้ำไฟนรก บ่เสียวเลย นั่นแหละจังว่ามันหลาบนั่นแหละ จน มันก็หลายร้อยชีวิตอยู่หั่นแหละ
บัดนี้มันยังเจ็บยังปวดบ่ครับซุมื้อนี้มันยังส่งผลบ่ครับ
บ่มีแล้ว
บ่แล้ว
บ่มีแล้ว มา อันนั้นตอนนั้นบ่ทันได้บวช ตอนนั้นบ่ทันได้บวชครั้งที่สองครั้งที่สามมาเลยฝึกหัดปฏิบัติกับหลวงตามาเลยเดินจงกรมทำสมาธิ แล้วก็เห็นหยังหลายๆอย่างในความ เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาจังซี่นะแบบหลายๆ คนอาบเลือดโชกเลือดจังซั่นจังซี่มาขอส่วนบุญส่วนหยังไปเริ่มเห็น เฮ็ดให้เฮา เบิดความอยากได้ ในอยากดีอยากมีอยากเป็นหยังก็เริ่มให้เฮา เห็นความเห็นแก่ตัวของเจ้าของความเห็นแก่ตัวของเฮานี่ฆ่าคนก็ได้ฆ่าเบิด สามารถทำได้ทุกอย่างลักก็ได้หยังก็ได้ เริ่มมาเห็นว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดไปทั้งเบิด เฮาได้รับทั้งเบิดนี่บัดมันมาเห็นต้นจุดมันเลยบัด แล้วก็เริ่ม ทำอีหยังหลายๆอย่างโดยการอุทิศบุญมั่งอุทิศส่วนกุศลมั่งให้กับหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เฮาฆ่า บางคนก็ให้อโหสิกรรมบางคนก็บ่ให้เด้ ก็เลยฝึกประคองโตเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึง จนหลวงตาตายแล้วมาบวช แล้วก็มารับครั้งหนักสุดอีกครั้งสุดตอนบวชแล้วนี่ ก็คือการเป็นไส้ติ่ง ไส้ติ่งแตก16มื้อบ่ไปผ่า จนเกิดมันกลายเป็นอักเสบ
อักเสบ
เป็นกระดันประมาณบ้านเฮาว่า แล้วก็บ่อาจสามารถตัดติ่งได้ก็ต้อง ผ่ากระเพาะออก แล้วก็ ตัดออกครึ่งหนึ่ง เหลือน้อยๆเดี๋ยวนี้ นั่นแหละความเจ็บปวดทรมานก็บ่ค่อยมีดอกเพราะว่าหลวงพ่อเริ่มเป็นแล้ว หมายถึงว่ารู้จักวิธีระงับความเจ็บปวดโดยการทรงฌานเจริญฌานที่นำหลักสูตรนี้มาสอนนั่นแหละ ทรงฌานเจริญฌานโดยสติปัฏฐานสี่ นี่เวลามันเจ็บปุ๊บ เพราะว่าเราฝึกมาจนชินแล้ว เราก็เข้ามานิดหน่อยแล้วก็มาทรงรักษาไว้เพื่อความเจ็บปวดมันบ่ปวด เวลามันเจ็บปุ๊บเราก็เข้าสู่องค์ฌานที่1 2 3ไล่เรียงลำดับไปมาปุ๊บมันก็หายไปหายไป ถ้าเป็นคนธรรมดามันก็ตาย มื้อที่16มื้อที่17จังไปผ่าที่หมอหาร การฉีดยานอกหลังโดยยาสลบกะบ่สลบ ว่าอาจสามารถสลบได้ ทั้งดมทั้งฉีดบ่สลบ แต่ว่าบอกเขาผ่าโลด บอกเขาผ่า เขาก็ผ่าก็แหวกออกเขาก็ง่ายใส่ออกมาเลยมันบ่แม่นใส่ติ่งเลยเด้บาดนี้
ยกออกมาเลย
ผ่าออกแล้ว เขาก็แหวกเขาก็จกออกมาเลย เขาก็เห็นนำเขาน่ะก็บอกเขา เขาคว้านเอา ยังล่ะไขมันออกจากตับจากไตเขาก็คว้าน สดออก ก็บอกเขาตัดตัวนั้นแน่ตัดตัวนี้แน่คุยเป็นคนป่วยที่อารมณ์ดีที่สุด หมอก็บ่เครียด เว้าหยอกกับหมอเฉย โอ้เฮาเอาย่างใส่หมูกินบ่เฮาจังซี่นะ ผมมันออกมาเบิดใส่นะเขาโคตรออกมาเบิดเนาะ นั่นแหละ เจ็บปวดที่สุดก็ตอนนั้นแหละแต่ว่าเฮารู้จักวิธีมันแล้วมันเลยบ่เจ็บปวด ก็เลยนำหลักสูตรตัวนี้ล่ะออกมาจากประสบการณ์จริงมาสอนหมู่ ให้เฮ็ดนำการทรงฌานเจริญฌานอย่างต่างๆมันสามารถป้องกันแม้กระทั่งอุบัติเหตุได้ แต่กี้เฮาบ่ทันรู้จักบัดนี้เฮารู้จักแล้วเฮาก็แนะ อย่าลืมว่าทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดไปฆ่าไปด้วยความเมามัน ได้รับเบิด เด้อ เจ้าขัวแมงจีนูนจักโตเจ้าก็เป็นเท่านั้นชีวิต <laughs> เจ้าฆ่าไก่จักโตเจ้าฆ่าปูฆ่าปลาโดยความเมามันจักโต เจ้าทิ่มอีปูลงใส่ไฟ มันบ่มีหม่องฆ่าเด้ปูแต่บ่ใส่ไฟเลย เฮาก็ถูกทิ่มลงในขี้เถ้าโลโลวะนรกขี้เถ้าร้อน ขวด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 ออกมามันก็ออกบ่ได้ มันก็มีไม้จังซี่ล่ะเต็งเอาไว้นั่นน่ะ ไม้จนตาย นับบ่ได้
แล้วเฮาฆ่าเล่นครับเฮาฆ่าประกอบอาหาร
ฆ่าเพื่อเป็นอาหารเพื่อยังชีวิตให้อยู่ได้นี่บาปมีนิดหน่อยแค่ว่าสะเก็ดไฟฟงใส่
มันเป็นจั่ง
แต่ว่าด้วยความสนุกสนานเมามันหรือพวกกินเหล้าเพื่อเป็นกับแกล้มนี่นัก นี่มันเป็นความเมามัน สนุกสนานเมามัน พวกตีไก่ จังสิ มีพวกสนุกสนานเมามันตีไก่กัดหมาชนแมงข้ามแมงไม้ ชนวัว ไก่ชนพวกนี้ตีกันเองบัดนี้ ตีกันเอง หลายอย่างก็ดอก รับเบิด แต่ถ้าคนปฏิบัติธรรมเท่านั้น ถ้าเขาอโหสิกรรมให้รับส่วนบุญก็แล้วไป ถ้าไม่ให้เดี๋ยวเราต้องรับ นี่ต่างหาก
อืม
เรามีหยังสิถามอีกถาม
ผมขออยากถามส่วนตัว ในกรณีที่ว่า ครอบครัวหรือพ่อแม่ที่เสียชีวิตจาก การ ระบบระเบียบโลหิตล้มเหลวเฉียบพลันหรือไหลตายนี่ครับหลวงพ่อง่ายๆภาษาบ้านเรามันเกิดจากวิบาก จั่งใดครับ
เดี๋ยว
มันเกิด
คำว่า
คือว่าพี่น้อง
ไหลตายทางหมอเขาก็ว่าขาดออกซิเจนคือทำงานบ่ได้พักผ่อนเนาะแต่โดยทางธรรมก็คือมันเบิดอายุขัยธรรมดาเฮานี่แหละ ก็สิไปนรกหรือสวรรค์นั่นแหละขึ้นอยู่จิตสุดท้าย ความคิดสุดท้ายนั่นเอง จิตสุดท้ายก็คือ ขณะที่เขาก่อนที่จะนอนหลับเขาสิคิดถึงเรื่องใด ถ้าเขาคิดถึงสัตว์เลี้ยง จังซี่ ก็หมายถึงว่าเขาก็ไปเดรัจฉานแหละ คิดถึงนาคิดถึงเรือกสวนไร่นาหรือทรัพย์สมบัติพวกนี้ก็เดรัจฉานแหละแต่ถ้ามีความโลภว่าอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งนึกว่าเฮ็ดจังได๋น้อกูสิได้หลับไป ตายปุ๊บเปรตเลย ถ้าตายด้วยความโกรธอารมณ์จิตสุดท้ายมีความแค้นคืออารมณ์มันค้าง นรกเลย ถ้าตายด้วยความนึกถึงว่าพรุ่งนี้จะเอาหยังใส่บาตรน้อ นี่คือนึกถึงทาน โอ้มื้ออื่นจะเอาขนมไข่ใส่บาตรเอาน้ำจักแพ็คดอกน้อตายแล้วลักษณะนี้ไปสวรรค์ ถ้าจิตที่ทรงฌานตายไปพรหมโลก นี่เอาตามระดับนี้แต่มันสิบอกตรงๆไปเลยนั่นน่ะเรื่องของกรรมเป็นเรื่องละเอียด คนมันหลายเฮาบอกทั้งเบิดบ่ได้
ก็คือว่าคืออันพ่อผมก็ตายลักษณะนี้แล้วก็น้องพ่ออีก2คนแล้วก็น้าอีกคนหนึ่งก็เป็น4คนในครอบครัว
หลายตาย
แม่น4คน
คือดีแต่ว่าจังบ่เจ็บบ่ปวดบ่ป่วยวะเนาะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คืออ้ายแต่ว่าเอาคืนได้
ไม่ได้เข้าไข้
อ้ายเอาคืนได้คือตอนนี้ใส่ชิปหัวใจไว้ อ้ายเอาคืนได้แล้วก็แล้วผมถามเราคือกันว่าเห็นหยังบ่เรา บ่เห็นตื่นขึ้นมาก็คือบ่ได้อยู่โรงพยาบาลจังซี้คือมิดบ่มีหยังเลยว่าซั่น
พวกนี้ สัมภเวสีนี่มันสิขมุกขมัวหาทางไปบ่ได้ดอก
ครับ
หมายถึงว่าถ้าแม่นตายแล้วขึ้นมา แต่ว่าสิจื้อหยังบ่ได้แล้วก็เป็นแบบ จื้อหยังบ่ได้แบบบ่เห็นหยังเลยบ่เป็นหยังเลยนะ เพราะถ้ามันขึ้นมาอยู่แล้วนี่เอาไว้แต่ตายไหม พวกนี้ ตายลักษณะนี้เป็นสัมภเวสีที่ว่าตกนรกก็บ่แม่น ยังมีทางไปอยู่ว่าไปนรกไปเป็นเปรตไปเป็นนั่นนี่ แต่ว่าอันนี้นั่น บาปบุญยังก้ำกึ่งกันอยู่บ่ทันได้ตัดสินว่าสิไปสวรรค์หรือนรกกันแน่ หรือสิเกิดเลยเป็นแน่นะเกิดเป็นคนเลยจังซี่ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอยู่เรื่องของกรรมอจินไตยสี่หนึ่งเรื่องของกรรม เรื่องของกรรมนี่เป็นเรื่องที่ละเอียดของผู้ชำนาญ ในหลายๆอย่าง ที่เว้าได้ มีประสบการณ์พร้อม เรื่องกำเนิดโลก เรื่องวิสัยของผู้ได้ฌาน แล้วก็นิสัยพุทธเจ้าพุทธวิสัย คนถามมากๆก็คือเรื่องของกรรม ว่าแม่ผมตายแล้วไปสวรรค์บ่ไปนรกบ่ไปหยังบ่พี่ชายพี่สาวน้องหมู่พวก จังซี่ เอิ้นว่าเรื่องของกรรม
แล้วแม่นความว่าที่ว่าอันคนตายแล้วนี่บ่จักกันแม่นอีหลีบ่หลวงพ่อ เป็นตายแล้วเป็นคนอื่น
อันทนส่วนมากตายแล้วนั่นน่ะ อายุ มื้อหนึ่งของนรกสมมุตินรกนี่ อายุอย่างต่ำมัน50ปีมนุษย์เท่ากับ1วันของนรกเด้ ตายแล้วมันบ่รู้จักเด้มันลืม มันลืมเด้
แม่น
ก็มันมื้อหนึ่งแต่ว่าเฮาก็ยังจื่ออยู่สมมุติว่าเฮามีอายุจัก 70-80 ปีผู้นี้จื่ออยู่แต่ผู้นั้นบ่จื่อแล้วความเจ็บปวด คนที่ตกนรกถ้าผู้ไปสวรรค์เด้ อายุทิพย์วรรณทิพย์อาหารทิพย์ตลอดทั้งการเรียกว่ากามทิพย์ ลืมโลกมนุษย์คือกัน มันมีแต่ความสุข การพวกนี้ ตอนนี้ ก็50 ปีมนุษย์เท่ากับ1 วันห้าตั้งแต่ผู้นี้ตายไปนรกแล้วก็มีหรือไปเกิดเป็นเปรตสวรรค์เป็นหยังก็มี เสื้อสิคิดพ่อได้เนาะ มันมื้อหนึ่งคือเฮาเป็นปกตินี่อยู่แต่ว่ามนุษย์มัน50 ปีแล้วจังซี่นะ
ครับ
พอได้คิดพ่อแล้วจังมันไปทางใดล่ะตายแล้วบ่
ครับ
จังซั่นแหละ นี่แหละจังว่ามันต่างอยู่
จั่งว่าแล้วบัดยามหมู่ผมฝันหรือว่าอิหยังบัดยามไปพ้อบรรพบุรุษที่เสียไปเราเว้าถามแต่เพิ่นบ่เว้านำ
เป็นบ่ปากถามบ่ปาก
แม่นครับเออเราก็ปากผู้เดียวยายๆจั่งซี้เพิ่นก็เฉยครับ
นั่นแหละเป็นบ่รู้จังซั่นแหละเป็นเขาบ่จื้อเฮานั่นล่ะ
ครับ
เฮาเป็นเด็กน้อยสมมุติว่าเฮาเป็นเด็กน้อยจื้อเพิ่นได้แต่เพิ่นตอนนั้นเฮาอาจสิ7 ปี
ครับ
เห็นบ่ล่ะแต่ว่าตอนนี้เฮาอายุเท่าใดบัดนี้30 ปี บัดจังไปฝันเห็นเทื่อนึงก็บ่จื้อแล้ว บ่จื้อแล้ว <laughs> ความฝันก็คือความคิดในขณะนอนหลับเด้อ เฮ็ดจังได๋สิบ่คิดเฮ็ดจังได๋สิบ่ก็คือทรงฌานนี่แหละ อยู่กับลมหายใจอานาปานสติฝึกเอา ผู้ใดอยากไปเป็นพรหมก็อยู่กับลมหายใจอย่างต่ำ ดีบ่ดีก็ได้โสดาสกิทาคานาคาฮอดอรหันต์ ผู้ใดบ่ทันได้ตกบ่ทันได้รู้จักนรกบ่ทันได้ย้านดอก มีแต่ฟังคือนิทานเด็กน้อยเอา ฟังนิทานซื่อๆให้มันไปตกก่อนหน้าให้มันไปเป็นก่อนหน้า ตายครั้งที่สาม นี่ตายครั้งที่สามไปสวรรค์บ่เอา ได้อายุทิพย์ได้จักหลังทิพย์เบิดนั่นล่ะเลือกได้อยู่หม้องใดก็ได้ตายครั้งที่สาม บ่เอา ตายครั้งที่สี่ ตอนนี้ตอนตายครั้งที่สี่คือตอนเฮ็ดให้มันตายนี่แหละตอนที่เขาเอาไปผ่า ตายครั้งที่สี่ได้นั่น ตอนที่คือร่างกายมันไหวแล้ว มัน16 มื้อ มันจ้อยคักแล้ว
เอามือเดียวกัน แบ่ง
<laughs> ตายครั้งที่สี่นี่คือ รู้เห็นเบิดทุกอันทุกอย่างแต่ว่าบ่ติดจากอย่างบ่เอาจากอย่าง นรกก็เห็นไปเบิด สวรรค์ชั้นจาตุมตะวันตุงสายามาดุสิตขึ้นไปพรหมากายิกาปริสจาปรมิตาไลไปเห็นเบิดแต่ว่าบ่เข้าไปติดสักอย่างคือบ่เอาจากอย่าง เป็นอิสระ อิสระจากความยึดมั่นถือมั่นอิสระจาก ความปรารถนาสุขคนเฮามันปรารถนาสุขเด้มันจังหา แล้วก็เฮ็ดได้ทุกอย่างนั่นแหละอยากให้เจ้าของมีความสุขนั่นแหละฆ่าคนก็ได้ลักของคนก็ได้ฆ่าสัตว์ก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้นั่นแหละ บัดนี้ขนาดว่ามันเป็นสุขอันเป็นทิพย์ สวรรค์เฮาก็เลือกได้ พรหมโลกเฮาก็เลือกได้ แต่ว่าบ่เอา อิสระ อิสระ บ่ได้ตกอยู่ในอำนาจของความสุขจอมปลอมหมู่นี้แล้ว ฝึกเอาจั่งสิเข้าใจเด้อบัดนี้
ครับ อันมันยังคาอยู่ครับหลวงพ่อ คือว่า อันเวลาปฏิบัติไปนี่ แต่กี้ที่มานำเรียนหลวงพ่อคือโตมันใหญ่นะครับ เดี๋ยวนี้มันบ่ใหญ่ มันหายไปซื่อครับ
หายก็รู้ว่าหาย
ครับ มันยังคาอยู่บัดนี้ซื่อๆครับ บ่ทันไปไส
บ่ต้องไปปรุงแต่งหยัง
ครับ
นั่นแหละ ถ้าเฮาเข้าใจคำว่าอนิจจังกับอนัตตา มันก็ คำว่าเกิดกับคำว่าดับ บ่ควรเข้าไปถือเอา หายก็ฮู้ว่าหาย อยู่ก็ฮู้ว่าอยู่เท่านั้นเอง บ่ปรุงแต่งต่อเด้
ครับ
หายก็คือหายเท่านั้น บ่นึกต่อ แต่คอยอยู่กับลมอย่างเดียว
บางเทื่อมันสงสัย มันก็ไปคิดปรุงต่อ
ถ้าสงสัยนั่นแหละมันไปเกิด
ครับ
จิตคิดจิตเกิด
หรือเวลาออกมาแล้วมา
มาวิจัยใหม่ได้บัด
ครับ
บ่ให้วิจัย ออกมาแล้วคือออกมาเลย
ครับ
ออกมาแล้วก็อยู่กับลมเป็นปกติ
ครับ
เลื่อนว่าสติกับสัมปชัญญะ รู้สึกตัวทั่วพร้อมตลอดเวลาทุกขณะเด้ จั่งสิถูกต้อง
ครับ
ส่วนมากมันคิดไปเมื่อกี้พุ้น ไล่ไปในความฝันพุ้น ก็ความเฮาเป็นนั่นแหละ หลวงพ่อเอิ้นว่าภาษาฝัน อย่าไปเอามานึกปรุงแต่งต่อ แล้วมาหาสรุปจั่งซั้นสรุปจั่งซี้ได้บัดนี้
ครับ
นั่นแหละ
เวลาออกจากสมาธิจั่งซี้ ก็อยู่ในลมนะครับ ครับ มีลมเป็นวิหารธรรมจั่งซี้ เวลาย่างนี่มันเบานะครับ
นั่นแหละ
เหมือนไฟฟ้ามันแล่น
เฮ็ดจั่งใดเฮาสิอยู่รู้สึกตัวพร้อมได้ตลอดเวลาจนเฒ่าตาย ผู้ใดอยู่ในความรู้สึกตัวทั่วพร้อมได้ตลอดเวลาจนเฒ่าตาย มันบ่ไปไสดอก นั่นแหละ เลือกไปโลด สิไปไสบัดนี้ สำคัญที่สุดคือการเป็นผู้มีสติเด้อ สติคือนึก สัมปชัญญะคือรู้สึกตัว เอาลมกับตัวนี้เป็นตัวยืนยันไว้ ผู้ใดตายในนี้บ่เกิด เท่านี้ จะไปหาความหมายหลาย
ครับ ที่เคยนำเรียนถามทางพี่แท็กซี่นะครับว่า คือมันบ่ขึ้นนะครับ มันก็อยู่แค่นี้ หมายถึงว่ามันปีติมันขึ้น มันเย็นวาบอยู่แถวนั้นนะครับ
ได้ทั้งนั้น
ครับ
เอาอันใดอันหนึ่ง
อ๋อ
บ่ต้องสงสัย
ครับ
ถ้ามันอยู่กับนี่ก็อยู่ ถ้ามันอยู่กับระหว่างท่ามกลางอกก็อยู่
ครับ ครับ
อย่าไป เอ้อ กูเฮ็ดถูกบ่วะ นั่นคิดอะ สงสัยล่ะ
ครับ สงสัยหลายแฮงครับ
อยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง
ครับ
เป็นปัจจุบันนขณะ
ครับ
แม้นเฮาบ่มีความรู้สึกทางกาย แต่ว่าอยู่กับงานในปัจจุบันนขณะ
ครับ
เขียนหนังสือ อ่านหนังสืออยู่ รู้สึกตัว ความคิดบ่ไปหาบุคคลสัตว์สิ่งของอันเป็นอดีตอนาคต มันจบแล้ว มันเป็นปัจจุบันนขณะแล้ว ขับรถปุ๊บ บ่คิดหยัง
ครับ
มองทาง มองกระจกข้าง กระจกหลัง นี่เอิ้นว่าปัจจุบันแล้ว อดีตส่วนมากคนคิดถึงสัญญานั่นแหละ แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
แล้วปรุงไปได้บ่ จั่งซั้นจั่งซี้ จั่งซั้นซี้ นั่นแหละกำลังเกิดอยู่
ครับ
ความคิดกับอารมณ์นั่นแหละคือความคิดเป็นเหตุแห่งทุกข์ อารมณ์ความรู้สึกเป็นหม่องเฮาสิไปเกิดเป็นภพ
อา ครับ
พอใจกับไม่พอใจหลวงพ่อสรุปเอาสองอย่างนี่มันสิหลายโพด
ครับ
พอใจ
อืม
มันสิไปพอใจแบบโลกไปอบายคือเก่าเด้อ
ครับ
สิไปว่าหยังกับไม่พอใจมันโกรธ
ครับ
นรก
แล้วตอนนั้นก็สงสัยนำพี่แท็กซี่ว่าถ้ามันบ่ขึ้นมานี่มันสิได้บ่แต่ว่ามันก็รู้สึกนิ่มๆอยู่ทางแขนทางขามันพลวงๆนะครับ
ได้เอาหม่องใดหม่องหนึ่ง
หรือบางเทื่อเดินไปจั่งซี้มันขามันเหมือนบ่มีขาจั่งซี้ครับมันก็
ก็รู้สึกเท่านั้นแหละ
ครับ
มี
เห็นแบบ
นั่นแหละ
ชำเลืองเหมือนเห็นซื่อๆครับบ่ได้เพ่งครับ
วิธีฝึกการแรกเราก็ต้องเอาตัวนี้เป็นจุดจับซะก่อน
ครับ
บ่ได้จับชายทั่วไป ให้มันตั้งไว้ในอันเดียวซะก่อน
ครับ
มีจุดหมายเดียวซะก่อนต่อไปมันจะเคลื่อนไปหม่องใดเนี่ยจะค่อยๆคลายออกเอา ไปสอนหลายอันบ่ได้
ครับ
สับสนเบิด
อาครับ
เอาอันเดียวซะก่อน ผ่านมันมาอันนี้แล้วเอ๊ะบางคนคืออยู่หัวซั่น
อา
ก็อยู่หัวนั่นแหละตัว
อาครับ
เฮ็ดเป็นซะก่อนเฮ็ดไปซะก่อนแม่นบ่ล่ะเฮาต้องมีจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นได้อยู่หัวบางคนอยู่หัวบางคนอยู่ระหว่างท่ามกลางอก
ครับ
จิตเบากายเบาบอกว่าถึง
ครับแม่นครับเบ้ามันสิลอยเลยครับยาวไป
นั่นแหละก็อยู่กับเบานั่นแหละ
อาครับบางเทื่อมันก็สงสัยอะครับเนาะ
บ่ฮะ บัดนี้ก็อ่ะกูเฮ็ดถูกบ่วะ
อาครับ
นี่แหละผิดรู้จักบ่ล่ะที่แรกมันถูกแล้วอันกูสงสัยนี่แหละ
ครับครับ
แม่นบ่วะกูต้องถามนี่ผิดอันนั้น
ครับ
นั่นแหละ
ครับผม
อยู่จุดใดจุดหนึ่ง
ครับ
พอแล้วบ่ แนวถามนี่ เอายังอีกถามยังอีก
ลืมไปแล้วครับ ลืมแล้ว
ครบแล้วว่าตามที่คิดไว้
ครับผมถ้าปิดเทอมก็อาจจะได้มาปฏิบัติอีกครับจักอาทิตย์2อาทิตย์ครับครับ
ปิดเทอมก็มาตอนนั้นแหละ
ครับ
ครบแล้วครับ
ครบแล้วไปเมื่อสัตว์
เป็นยัง
เปิดใจให้ทำอีหลีหลวงพ่อ
โอ้อะไร
ตามแบ็คลิสต์ เลย
เอาตามมา
ไม่ใช่ blacklist ตาม list
พอว่าจักดอกคือเลิศ
ตามล่า